Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ฤดูกาลใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฤดูกาลที่ ยี่สิบสอง นั่นเองนะก็คือฤดูกาลแห่งการกวาดล้างนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูที่ปฏิทินอีเวนต์กันก่อนนะครับผมก็อีเวนต์ของนักสะสมนะทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นของฤดูกาลและที่แล้วนะแล้วก็คนครัวนะคนครัวผมไม่ได้ทำเลยนะไม่ได้มีเวลาเข้ามาเอาไอ้ปลาไปทำอาหารเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ทิ้งไปนะอีเวนต์นี้นะครับเรามาดูอีเวนต์ที่กำลังจะมาถึงนะครับก็เป็นอีเวนต์ของชุมชนนะครับนะก็อีเวนต์นี้จะมีเวลาหกวันนะครับนะแผนไอมาแล้วนะครับผมอีเวนต์นี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ผมก็ยังจะไม่ทำนะสำหรับอีเวนต์ชุมชนนะครับผมจะมาอวดนะครับผมนะสิ่งที่ผมได้มาใหม่นั่นก็คือรถ ATV นั่นเองนะครับผมนะรถ ATV ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็เล่นมาเป็นปีเพิ่งจะได้นะสำหรับรถ ATV นะนี่ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่าสาหัสอยู่พอสมควรกว่าจะได้มานะปืนปืนแทบหมดบ้านนะครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลุยป่าหนองน้ำให้ดูนะผมได้ทำการเปิด map แล้วก็ไปเล่นหลายรอบแล้วนะครับนะก็ต้องบอกว่าหินอยู่พอสมควรนะครับนะต้องเล่นระวังหน่อยนะเราไม่สามารถปล่อยได้เหมือนป่าแดงกับป่าโอ๊กนะป่าแดงกับป่าโอ๊กเราสามารถปล่อยได้ใช่ไหมเรากด auto ได้แต่อันนี้เราต้องดูอยู่ตลอดเวลานะครับนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าป่าหนองน้ำจะเป็นยังไงนะครับนี่ของที่ผมเอาไปจะมีหน้ากากกันแก๊สนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์นะครับแบตเตอรี่แบตเตอรี่รถยนต์มันจะได้ใช้นะที่สาที่เอาหน้ากากกันแก๊สไปเพราะว่าแร่บางชนิดในนั้นเราต้องอ่าเวลาเราขุดมันเนี่ยเราจะโดนพิษมันนะครับเพราะงั้นเราต้องมีหน้ากากกันแก๊สไปด้วยเนาะส่วนปืนนี่ต้องเอาไปนะครับนะเพราะว่าซอมบี้เวลาเราใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยซอมบี้จะมาเยอะมากนะครับผมอาวุธระยะประชิดไม่ทันแน่นอนนะต้องใช้ปืนยิงอย่างเดียวนะครับนะสาเหตุที่ต้องเอาแบตเตอรี่ไปเพราะว่ามันจะมีเครื่องยนต์นะครับให้ใช้ให้เอาแบตเตอรี่ไปใส่ให้มันทำงานได้นะครับเพื่อที่เราจะขุดแร่ตะกั่วนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับนะของแค่นี้ก็น่าจะพอแหละมั้งเนาะต้องบอกว่าหินอยู่พอสมควรนะสำหรับป่าหนองน้ำโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยครับเอาละนะครับผมนะเราก็มาอยู่ที่นอก map กันแล้วนะถ้าผมไม่เห็นอีเวนต์ชุมชนนะอีเวนต์ชุมชนไปไปเกิดอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่รู้นะทำไมยังไม่โผล่ก็ไม่รู้นะครับนะเดี๋ยวต้องดูแป๊บมันต้องอัปเดตก่อนหรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมเอาไปดูอีกทีนึงนะแต่เราจะไปลุยหนองน้ำมันก่อนนะอีเวนต์จะดำเนินดำเนินการหกวันยี่สิบสองชั่วโมงนะครับนะอีมีอีเวนต์อยู่แผนที่โลกนะอีเวนต์มาแล้วนะครับแต่น่าจะยังไม่เห็นนะครับนะเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปลุยหนองน้ำก่อนนี่นะครับ map หนองน้ำผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนะจะมีป่าหนองน้ำนะครับผมป่าไอห้วยป่านะครับแล้วแล้วก็จะเป็นป่าหนองน้ำนะจะมีอยู่สองแห่งนะแล้วก็จะมีนี่นะครับดงต้นโอ๊กนะครับนะใครที่ไม่ใครที่มีรถ ATV ไม่อยากไปไกลก็มาฟาร์มตรงนี้ก็ได้นะแต่มันเก็บของได้น้อยนะรถ ATV ไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์มันเก็บได้แปดช่องนะครับแต่รถ ATV เก็บได้แค่สี่ช่องเองนะไม่เป็นไรเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ห้วยหนองน้ำกันเลยนะครับผม drive ไปเลยนะ อ่าระหว่างที่รอมันไปนะครับผมเรามาดูที่ของรางวัลในอีเวนต์ซีซั่นใหม่นะครับรางวัลที่ดีที่สุด โอ้โหมอไซค์ เฮ้ยสวยนะสีแดงอ่ะ ของรางวัลครับ มีมอไซค์แล้วก็จะเป็น skin กระเป๋านะเอ้ยกระเป๋าดีอ่ะไอใส่กับชุดไอเนี่ยในชุดวันฮาโลวีนเอ้ยดีอยู่นะ ตัวแปลกๆ <laughs> เหมือนอุ้มเด็กยังก็ไม่รู้โอเคแล้วก็มีไฟจราจรนะครับเอามาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย อ่านะโอเคนะถึงไอป่าหนองน้ำแล้วห้วยหนองน้ำนะครับห้วยป่าห้วยป่าแม้เลขผิดเลขถูกนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะ เอาละนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ป่าลำห้วยแล้วนะครับนะเรียกว่าห้วยหนองน้ำแล้วกันเนาะก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าต้องเล่นระวังหน่อยนะเพราะมันมีตัวพ่นพิษแรงมากนะพ่นเข้าทีละยี่สิบเลยนะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาหาไม้แอดกันนะครับผมเดี๋ยวผมขอเคลียร์ซอมบี้ทำ map ก่อนเนาะเพราะว่าไม่มีช่องเก็บของแล้วเอาของมาเยอะเกิน อ่าส่วนไอ้ตัวใหญ่ไม่ต้องพูดพูดถึงเลยนะครับผมมันประสาทสัมผัสมันดีมากคือเราเข้ามาใน map อะเข้าไปใกล้มันก็รู้ตัวแล้วไม่ทันได้ย่องไปตีข้างหลังมันก็รู้ตัวแล้วนะครับแต่ซอมบี้พวกนี้มันตีไม่แรงนะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะสำหรับ map นี้นะครับนะสิ่งที่จะหาได้ก็คือไม้แอสนะครับผมนะตะกั่วนะครับแล้วก็แร่หินที่เป็นสีทองนะไม่รู้ว่าเป็นแร่อะไรเหมือนกันแล้วก็เมล็ดข้าวโพดนะครับนะสิ่งที่จะหาได้อ่ะที่บอกว่าตอนแรกนะครับมันจะมีแร่ที่เป็นพิษนะครับนี่ก็คือนี่เห็นไหมเราต้องมีหน้ากากกันแก๊สมาด้วยถ้าไม่มีไม่มีหน้ากากกันแก๊สมาด้วยบอกเลยว่าปั๊มยาแหลกแน่นอนนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ซอมบี้ให้เสร็จก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาไล่เก็บทีหลัง ไอ้ซอมบี้ map นี้บางตัวมันตีไม่ค่อยแรงนะครับแต่เลือดมันเยอะเฉยๆนะเพราะงั้นก็เล่นระวังระวังหน่อย ก็จะมีตัวที่สามารถพ่นพิษได้เหมือนกันแล้วก็จะมีตัวที่อึดเป็นพิเศษนะครับนะแล้วก็จะมีตัวที่ตีติดพิษด้วยอันนี้จะเป็นตัวกรีดร้องนะครับตัวนี้จะอึดเป็นพิเศษนะใช้ค้อนทุบแล้วกันเนาะเห็นไหม เห็นไหมครับไอ้ค้อนปกติผมตีเข้าทีละสี่สิบสามนะอันนี้ตีเข้าทีละยี่สิบเจ็ดเอง อึดนะอึดขึ้นเยอะเลยเห็นไหมอ่าเห็นไหมถ้าตีตัวปกติเนี่ยมันจะตีเข้าทีละสี่สิบสามเนาะ ผมอัปเกรดมาเป็นค้อนหัวเบานะครับปกติมันตีเข้าละสี่ทีละสี่สิบห้านะแต่ผมอัปเกรดเป็นค้อนหัวเบาอ่ะแบบนี้จะมีคนด้วยนะแต่ว่าเป็นคนที่เป็นบอทแหละเนาะ ต้องบอกว่าพวกนี้มันก็จะ drop ของดีอยู่นะ ฆ่านะครับฆ่าเราฆ่าทันนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันจะเดินช้านะครับมันวิ่งหนีเราไม่ทันหรอก เห็นไหม แบบลำห้วยมันจะทำให้เดินช้าขึ้นนะ อ่าเห็นไหมมันจะ drop เห็นไหมพวกประแจพวกถ่านนะเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บของเนาะเดี๋ยวผมขอเคลียร์อ่า map ให้เสร็จก่อนเรียบร้อยก่อนนะครับนะ เดี๋ยวกล่องค่อยเปิดนะไล่เคลียร์ map ก่อนจะเคลียร์ช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าต้องบอกว่ามันหนืดอ่าเห็นไหมนะพ่นแรงมากพ่นทีละยี่สิบนะพ่นโคตรแรงเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนหิวละ ดีนะเอาชุดมาเผื่อไว้ชุดใกล้พังละ อันนี้จะเป็นตัวกรีดร้องตัวกรีดร้องมันจะอึดมากนะครับอ่าที่ผมบอกตอนแรกเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้นะครับผมต้องใช้ ตรงนี้ต้องใช้ไอ้นี่นะครับผมแบตเตอรี่นะ เสียงมันจะดังมากจะทำให้ซอมบี้มานะครับอันนี้ผมเล่นเกมนี้ผมอ่าเปิดปิดไอผมปิดเสียงไว้เนาะมันก็เลยทำให้ดูไม่มีเสียงเดี๋ยวผมจะลุยกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่มาใส่นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มันจะซอมบี้จะกรูเข้ามานะอันต้องยิงให้ทันนะครับเสียงมันจะดังมากแต่ว่าผมปิดเสียงไว้เนาะแล้วก็ใส่เป็นเสียงเพลงแทนมันก็เลยไม่มีเสียงอะไรนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเริ่มต้นกันเลยไหมพอดีเครื่องมันจะทำงานนะมันจะทำการขุดตะกั่วนะครับนะ มากันเต็มเลยนะซอมบี้ยิงเละเลยครับโอ้โหมาเยอะมากอ่ะ เห็นปะ โอ้ยย่องโอ้โหตาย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 เอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายเอาเดี๋ยวผมขอออกนอก map ก่อนนะครับนะ ปกติผมต้องเคลียร์ map ให้เสร็จก่อนเนี่ยโอ้โหผมลืมนะผมรีบไปใส่เกิน ผมรีบเอาตะกั่วไปใส่นะผมน่าจะเคลียร์ map ให้เสร็จก่อนเออผมรีบเอาแบตเตอรี่ไปใส่เนาะผมต้องเคลียร์ map ให้เสร็จก่อนเนี่ยไม่น่ารีบเลยเนาะ อืมยากแล้วนะยากแล้วนะ โอเคนะครับนะเดี๋ยวออก map กันก่อนนะเดี๋ยวเข้ามาใหม่นะ โอเคนะครับออกมานอก map แล้ว map ชุมชนก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปทำเนาะอันนี้จะเป็นชุมชนนะครับเดี๋ยวค่อยไปทำอีเวนต์นี้ผมก็เคยทำคลิปลงหลายรอบแล้วนะแต่ก็นั่นแหละนะเดี๋ยวเรามาลุย map หนองน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวกลับเข้าไปใหม่เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็น skill กลิ้งนะครับผมคิดว่าผมน่าจะหนีไม่ทันแน่นอนถ้าขอเปลี่ยนชุดไว้เลยนะ ไม่เปลี่ยนมีสิทธิ์ตายนะครับนะเดี๋ยวเข้าไปกันเลยครับผมคิดว่าผมยิงไม่ทันแน่นอนว่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 นะคือผมเล่นพลาดเนี่ยท่านผู้ชมผมต้องเคลียร์ซอมบี้ให้เสร็จก่อนนะแล้วผมค่อยไอ้นี่นะครับแล้วผมค่อยไปใส่แบตเตอรี่นะจะทำให้ซอมบี้มันมาน้อยนะมันจะได้ไม่มาเยอะขนาดนี้อันนี้ผมเล่นพลาดเพราะงั้นก็เดี๋ยวจะเป็นการแก้มือนะครับถือปืนยิงระเบิดไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะ โอเคครับเราเข้ามาใน map กันแล้วนะ เออเหมือนซอมบี้จะเงียบแล้วนะไม่มีนะไม่มีโอ้โหเมื่อกี้ถือปืน เอาซอมบี้ตายเป็นเบือเอามาอันนี้ที่ผมฆ่าไว้นี่มา เอออันนี้ที่ผมฆ่าไว้อ้าทำไมมันเงียบจังอ๋อเราไม่ได้กดเครื่องไอ้นี้ให้ทำงานนะครับนะ โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่ได้กดให้มันทำงานเนาะเพราะเพราะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งให้มันทำงานนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ซอมเดี๋ยวขอผมเคลียร์ซอมบี้ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ดีดีเมื่อกี้วิ่งออกแบบทันนะครับเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ซอมบี้รอบนอกให้เสร็จก่อนนะครับแล้วค่อยกดให้มันทำงานนะเพราะว่าถ้าให้มันทำงานเลยเนี่ยเราจะยิงไม่ทันนะมันจะเยอะเกินไปนะครับนะมันจะมาแล้วมันจะเยอะเกินไปเดี๋ยวขอเก็บปืนยิงระเบิดไว้ก่อนเลย <laughs> แหมกะว่าจะเอามาบู๊แหลกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บ อ่า เดี๋ยวตายเอานะเดี๋ยวตายเอา เสียดายตายเสียดายเหมือนกันอ่าโอเคครับผมนะเก็บปืนยิงระเบิดไว้ละ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ซอมบี้รอบนอกให้เสร็จก่อนนะเหลือเยอะไหมเนี่ย ไม่รู้ว่าเหลือเยอะหรือเปล่านะครับ อืมเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นย่องเนาะซ่อนแอบแล้วก็ เปลี่ยนชุดก่อนเอาให้พังเป็นชุดไปเนาะ เดี๋ยวมันจะเปลืองไม่ใช่หรอก โอเคเห็นไหมเราโดนพิษนะพอเราเข้ามาใกล้แร่มันเราจะโดนพิษ อ่าตัวกรีดร้องใช้ค้อนตีนะ มันจะไม่ค่อยยากเลยนะครับแบบนี้แต่เราต้องเล่นระวังหน่อยนะ โอ้กว่าจะได้มาแบบนี้ผมก็เล่นเป็นปีอ่ะ เราต้องอดทนมากนะเล่นเกมเนี่ยผมเล่นมาเป็นปีเลยนะกว่าจะมาที่นี่ได้นะ เดี๋ยวเดินหาก่อนนะเดินหาก่อนเห็นไหมซอมบี้แค่เราเข้าเขตมันแล้วมันก็รู้ตัวแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปพูดถึงเลยจะย่องย่องบางตัวมันย่องไม่ได้นะบางตัวมันรู้ตัวก่อน อ่านะครับผมไปทีละตัวนะมันจะช้าหน่อยนะครับท่านผู้ชมจะช้าหน่อยนะ เราต้องเคลียร์ซอมบี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าไม่เสร็จก็อย่างที่เห็นนะเมื่อกี้ผมใส่แบตเตอรี่เข้าไปเห็นป่ะหมากันเป็นฝูงเลย หรือว่าเราจะลุยเลยวะแล้วก็เอาปืนยิงระเบิดมายิงเอาไม่เอาเสียดายปืนยิงระเบิดนะเก็บไว้ดีกว่านะเอาชุดพังแล้วนะครับผม ดีนะซอมบี้บางตัวที่นี่มันตีไม่แรงนะแต่มันตัวมีแรงมันตัวตีแรงมันก็มีเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไล่เก็บของนะครับนะเคลียร์ให้เสร็จก่อนโอ้โหนานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเคลียร์หมดเนี่ย อ่าอ่า ลุยเลยครับผม ไม่มันไม่ skill โดนกันเองวะ เออเนาะ มันซอมบี้มันจะคล้ายๆตัวที่อยู่ในไอ้เนี่ยอยู่ในท่อท่อท่าเรือนะครับใครที่ไปลุยท่อท่าเรือบ่อยๆก็จะชินหน่อยตัวนี้โอ้โหแต่นานกว่าจะมาได้ต้องลุยบังเกอร์ A กว่าจะประกอบรถ ATV เสร็จอีก เรามาตามล่าหาไม้แอดกันเนาะ แล้วก็หินดินเลนนะครับนะสามารถเอาไป ใส่เครื่องกรดแล้วนะมันจะเปลี่ยนเป็นไอ้แร่นะครับวัสดุทรัพยากรที่จะสามารถใช้ในใช้แทนถ่านได้นะถือว่าดีอยู่นะหินดินเลนนะ โหแต่กว่าจะเคลียร์เสร็จ ซอมบี้ บางตัวก็ตายยากเกิน นี่นะครับต้นแอดจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ โอเคครับลุยกันฮะ เหมือนจะยังไม่จบง่ายมันเยอะอยู่เหมือนกันนะซอมบี้ไม่ใช่น้อยนะอันนี้ตัวด่างนะครับตัวด่างจะตีติดพิษเห็นปะ เราจะโดนพิษนะครับถ้าโดนตัวด่างตีนะ ลดทีละสิบเลยอะอย่างเยอะ ขอกินอาหารฮะ แล้วก็ขอกินน้ำนะครับผมโอเค อ่าครับผมนะ เดี๋ยวเดินเดินเคลียร์พื้นที่ให้เสร็จก่อนนะเราค่อยเก็บของที่หลังเนาะ เพราะว่าถ้าเคลียร์เลยมันจะไล่เก็บของเลยมันจะกลัวในซอมบี้มันมาขัดไง สาเหตุที่ไม่ได้ลงคลิปอยู่ สองสาม วันนะครับผมเนื่องจากว่าพักเนาะก็คือทำภารกิจไอ้นี่เสร็จนะครับผมนักสะสมเสร็จผมก็เลยพักสักแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหคนวิ่งออกแบบไปแล้วช่างหัวมันนะ ก็พอดีเลยซีซั่นใหม่มันมาพอดีก็เลยโอเคเดี๋ยวมาเล่น ลุยซีซั่นใหม่กันต่อนะหลังจากที่พักไปสองสามวันนั้น <laughs> รู้สึกว่าเหนื่อยมากซีซั่นที่แล้วนะ โอเคนะเดี๋ยวลุยกันต่อนะ เยอะอยู่เหมือนกันนะซอมบี้ทำไปเล่นไป นี่ขนาดเคลียร์เคลียร์ไปบ้างแล้วนะโหถ้าผมถ้าผมออก map เมื่อกี้ไม่ทันกลับบ้านเอาของทิ้งทิ้งของหมดเลยเนี่ย เคยตายอยู่นะเคยตายอยู่รอบนึงนะเสียดายมากเลยเอาติดอะไรติดไม้เออเวลาเดินระวังดีๆนะครับเนี่ยมันมีพวกถอนไม้พวกไอ้สิ่งของเนี่ยเห็นไหมเดินติดเนี่ย เนี่ยเดินไปไม่ได้มันติดนะ ใครที่มาครั้งแรกเขาติดอะไรว่ามันอยู่ในน้ำนะครับนะน้ำมันท่วมอยู่หาไม่เจอนะ อันนี้จะเป็นตัวเน่าเปื่อยนะตัวนี้จะพ่นพิษได้เห็นปะ นี่ลดทีละยี่สิบแรงอยู่เหมือนกันนะทำไม่เล่นไป อ่าส่วน ตรงไหนที่มันวิ่งได้แบบนี้วิ่งได้เร็วๆแบบนี้แสดงว่าเราเหยียบพื้นดินนะครับนะแต่ถ้าเราเดินเอื่อยเราจะเหยียบน้ำอยู่นะ เออก็ทำมาดีเหมือนกันเนาะ อ่าตัวด่างนะครับผมตัวเน่าเปื่อยพวกนี้มันจะไม่ค่อยรู้ตัวหรอก อันนี้ตัวกรีดร้องอ่ะอันนี้จะอึดหน่อยนะครับนะ พยายามเล่นเตรียมของดูดีๆนะมันจะ มันจะต้องระวังกว่าไอ้นี่นะครับผมระวังกว่าแมปไอ้ป่าโอ๊กกว่าแมปป่าแดงหินแดงนะต้องระวังแต่ไม่ไม่มีบิ๊กวันนะแถวนี้ไม่มีบิ๊กวันนะ ไม่เจอนะมายังไม่เจอเลย ไม่ใช่วิ่งมาในซวยเลยนะ โอเคครับนะเหมือนจะหมดแมปแล้วหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมดูก่อนอ่าแถวนี้ไม่มีแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะเราจะได้ไล่เก็บของกันเนาะ ไหนดูซิ โอเคครับผมนะผมคิดว่าน่าจะหมดแมปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาไอ้นี่นะครับผมไอ้ให้เครื่องสักไอ้ให้เครื่อง ไอ้หาแร่นะมันทำงานนะเดี๋ยวเราจะเอาแร่ตะกั่วกันเนาะ อ่าโอเคนะคิดว่าน่าจะหมดแมปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถือเป็นปืนพกไว้เลยนะครับนะถือเป็นปืนพกไว้ แล้วก็อาหารกินให้เรียบร้อยน้ำกินให้เรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวโอเคทำงานเลยนะ อ่ามาทำงานแล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมถ้าเราอยากถ้าเราฆ่าซอมบี้หมดแล้วกว่ามันจะออกมาก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะเมื่อกี้ที่มันกรูกันเข้ามาเนื่องจากผมยังไม่ได้เคลียร์แมปหมดนะ ก็เลยกรูกันเข้ามาเต็มเลยอ่าเห็นไหมเริ่มเยอะแล้วนะครับผมปืนยิงเลยนะครับที่สาเหตุที่ใช้ปืนยิงก็เนื่องจากว่าถ้าเป็นไอ้นี่ไม่ทันแน่นอนนะครับผม แล้วก็ให้ใช้เป็นยาไว้นะเพราะว่าถ้าตัวนอกเปื่อยมาพร้อมกันเนี่ยเราก็ไม่ทันเหมือนกันนะ เพราะงั้นก็ใช้เป็นยาไว้ดีกว่านะอย่าใช้เป็นอาหารนะครับ นี่มันจะยากหน่อยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวหามุมสวยๆนะครับเอาไปทำเป็นปกคลิปเนาะ อ่าดีนะครับซอมบี้ที่มามันจะเป็นซอมบี้ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดาหรอกมันจะเป็นซอมบี้ที่มันบางนะมันไม่ได้เลือดหนาอะไรเนาะมันก็ทำให้เรายิงเร็วขึ้นนะ เหมาะมากนะที่ที่จะใช้ตูตีที่เนี่ยนะ ตูตีที่บ้านมีเยอะอยู่แต่มันยังยิงไม่แม่นไงผมก็เลยยังไม่เอามานะครับ โอ้ใช้ปืนสี่กระบอกก็เปลืองอยู่เหมือนกันนะ เปลืองแบตเตอรี่ด้วยอ่ะ อ่าตัวใหญ่มาโอ้โหเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วนะครับโอ้โหเริ่มเยอะแล้ว โหตัวด่างก็มาว่ะ ปั๊มเลือดเลยนะปั๊มดีๆ โอ้โหถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ยาเนี่ยปั๊มไม่ทันนะเนี่ย ดีนะผมเอายามาเยอะอยู่อ่ะ อ่าผ่านไปครึ่งนึงแล้วนะครับเสียงมันจะดังมากนะแต่ว่าผมปิดเสียงไว้เนาะก็มันเลยได้ยินเป็นเสียงเพลงแทนเนาะ ความจริงก็อยากเปิดเสียงเล่นเหมือนกันนะแต่ว่าจะทำให้เสียงภาคมันเบาไปเนาะก็เลยปิดเสียงดีกว่านะครับ โอเคนะเห็นปะ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมนะ เห็นปะนี่เห็นไหมไอ้แร่เขียวๆตรงเนี้ยมันจะหล่นลงมาเนี่ยเป็นมันต้องเอาไปใส่เครื่องละลายกรดที่บ้านอีกนะเพื่อจะทำให้เพื่อจะทำให้มันเป็นแร่ตะกั่วนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เปลืองอยู่พอสมควรนะครับ แต่แร่ตะกั่วมันได้ใช้ประโยชน์เยอะแน่นอนผมคิดว่า ถ้ามันมีฮอหรือว่ามีรถคันใหม่เข้ามาในเกมเนี่ยผมคิดว่ามันต้องใช้ไอ้พวกแผ่นแผ่นตะกั่วที่แปรรูปเสร็จแล้วนะต้องใช้ในการคราฟแน่นอนนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็ น่าจะต้องใช้นี่แหละ โอ้เยอะอยู่นะ เห็นปะถ้าไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ปืนเนี่ยไม่ทันเลยนะท่านผู้ชม โอเคนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับผมนะนี่นะครับผมมันจะได้ถังแบบนี้นะครับนี่ภาพสวยๆนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้ไอ้ตัวอะไรมา ตัวเน่าเปื่อยมาโอ้โห มาได้ไงเนี่ยยังจะมาอีกเหรอ ว่ามันยังจะมีมาอีกเนาะ โอเคนะเคลียร์เคลียร์ให้จบ อ่าเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวค่อยเก็บของนะครับน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมขอภาพสวยๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวหาภาพสวยๆทำปกคลิปก่อน เออนี่ประมาณนี้อ่าสวยแล้วสวยแล้ว โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ เดี๋ยวจะเอาไอ้แร่เนี่ยไปไว้หลังรถนะครับเดี๋ยวจะไล่เก็บของไล่เปิดกล่องนะกล่องไม่มีอะไรนะกล่องก็เป็นกล่องธรรมดาเหมือนตามป่าธรรมดาทั่วไปเลยนะอาจจะมีกล่องบางกล่องให้ระเบิดนะครับให้แล้วให้แบบแปลนสีม่วงไอ้สีฟ้านะเคยได้แบบแปลนสีฟ้าจากกล่องอยู่นะแต่ก็เป็นแบบแปลนซ้ำนะครับนะก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวจะเอากล่องไอจะเอาลังไปไว้หลังรถ เอ ที วี นะครับเดี๋ยวเราจะไล่ขุดแร่ไล่ขุดหินดินเลนนะเพราะว่าก็แล้วก็ไล่ตัดไม้นะครับ แล้วนี่นี่เดินติดเนี่ยขอนไม้เห็นปะ ก็เดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะลุยชุมชนให้ดูนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไหนไหนก็เปิดมาซีซั่นแล้วเดี๋ยวมาลุยหนองน้ำให้ดูนะ โอเคนะครับแล้วก็ปืนโอเคปืนนี้เอามาใส่หลังรถไปเลย อ่าต่อไปนะครับผมเปลี่ยน skill เป็น auto นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น auto เลยนะ กด auto เลยครับผม โอเคนะครับนะ มันก็ครบแล้วนะครับผมตอนนี้ไม่มีวัตถุอะไรที่สะสมได้แล้วนะครับ ก็คือทั่วแมปแล้วนะ ผมก็ได้เป็นไอ้นี่นะครับผม ไม้แอดนะครับผมนะ สามก้อนนะครับ แล้วก็ถ่านหินเลนนะครับผมเก้า เก้า เก้าอันนะครับ แล้วก็ซันเฟอร์นะครับผมหนึ่งกองนะถ่านหินเลนปกติมันได้เยอะกว่านี้นะ ผมมารอบที่แล้วผมได้ตั้งยี่สิบได้ตั้งสิบเก้าอัน ก็รอบนี้ได้แค่เก้าอัน เพราะเป็นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไอ้แมปหนองน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปบ้านนะ เพื่อที่จะเอาตะกั่วนะไปละลายกรดให้ดูนะครับ ดูที่มันจะได้เป็นตะกั่วก้อนนะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะสำหรับไอ้แมป หนองน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะ กลับบ้านก่อน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านกันแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการเอาแร่นะครับ ผมไป ทำการละลายกรดนะครับ เพื่อที่จะเอาตะกั่วก้อนมานะ แล้วจะเอาตะกั่วก้อนไปแปรรูปเป็นแผ่นตะกั่วอีกทีนึงนะครับนะ หลายขั้นตอนเหลือเกินนะ ได้มายากแล้วก็เปลืองด้วยใช้เยอะด้วยอีกต่างหากนะครับนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแผ่นตะกั่วไว้นะ ผมคิดว่าในอนาคตมันได้ใช้แน่นอนนะสำหรับตะกั่วแผ่นนะ เขาเรียกว่าตะกั่วแผ่นหรือเปล่านะ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เดี๋ยวต่อจากนี้ก็คงจะต้องหา ทรัพยากรมาสร้างกำแพงบ้านให้มันดีขึ้นนะ ตอนนี้กำแพงผมยังไม่มีกำแพงเหล็กเลยนะครับ อ่าเห็นไหมที่ผมทำรอบที่แล้วนี่เห็นไหมได้เป็นตะกั่วตะกั่วก้อนนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่มาใส่เหมือนเดิมนะครับ เห็นปะเอารังมาใส่เลย ปุ๊บนะใช้อะไรเนี่ยใช้ ไอ้นี่นะครับผม ใช้กระบอกแก๊สหนึ่งกระบอกแล้วก็กรดห้าห้าห้าขวดนะ ใช้เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย อ่าโอเคเห็นปะโอ้โหมันก็ได้ซันเฟอร์มาเยอะอยู่นะ อ่าเดี๋ยวเก็บเลยนะครับผม เดี๋ยวจะไล่เก็บแร่ซัลเฟอร์ได้ใช้เยอะอยู่ แล้วก็ถ่านหินเลนได้มาเก้ากองนะกับอันเดิมนะครับผมอันเดิมอีกสิบเก้ากอง เดี๋ยวผมจะเอาเป็นเอามา craft ก่อนนะท่านผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวขอเก็บไม้เก็บอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคนะ แล้วก็เมล็ดข้าวโพด อ่านะ เดี๋ยวเมล็ดข้าวโพดค่อยเอาไปไอ้นั่น เดี๋ยวเรามาดูนะครับท่านผู้ชมนะจะ craft ห้องนะผมได้นี่แล้วนะสเอเนี่ย station สารเคมีเนี่ย craft เป็นเสร็จ craft เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเรามาดูกันนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้เนาะสำหรับไอ้นี่จะเป็นห้องพวกสารเคมีห้องนี้เดี๋ยวผมจะทำห้องดีๆก่อนนะ อ่าเห็นปะ ส่วนผสมเห็นไหม จะใช้ซัลเฟอร์สิบนะครับ แล้วก็น้ำสักหนึ่งกองนะครับ ผมจะได้กรดหนึ่ง <laughs> จะได้กรดแค่อันเดียวนะโหจะโคตรเปลืองเลย แล้วก็ใช้ซัลเฟอร์ยี่สิบถ่านหนึ่งกองนะ จะได้ดินปืนอันเดียว ใช้ซัลเฟอร์ห้านะครับผมนะ เครื่องเทศสิบนะครับ เป็นยาต้านการแผ่รังสีหนึ่งอันนะ อันนี้น่าทำมากที่สุดแล้วนะอ่าต่อไปผมจะ craft เป็นอะไรก่อนดีห้องน้ำหรือเปล่านะ ทำห้องน้ำดีไหมหรือว่าจะทำเป็นไอ้นี่ดี ระบบไฮดรอลิก ระบบไฮโดรโปนิกนะครับผมนะ อาจจะเป็น แปลงเฉพาะปลูกอันทรงนวัตกรรมที่มีแสงและน้ำอย่างสม่ำเสมอ อ้าว เป็นแปลงปลูกเหรอ เอ้ย อันนี้น่าทำนะเดี๋ยว อันนี้น่าทำนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราจะ ดูกันต่อนะ เอ จะทำห้องน้ำก่อนดีหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะ แปลงปลูก แปลงปลูกไอ้ตามที่ห้องน้ำก่อนแหละนะ อ่า เดี๋ยวมันใช้อะไรบ้างเนี่ย ใช้ดินเลนยี่สิบห้านะครับผม แล้วก็ใช้แผ่นไม้แอชยี่สิบนะ อ่า แผ่นไม้แอชยี่สิบนะครับผม แล้วก็ อะไรเนี่ย ใช้ซัลเฟอร์นะครับผมสิบก้อนนะครับ อ่า มาซัลเฟอร์สิบก้อนนะ แล้วก็อะไรต่ออ่า พลาสติกนะครับยี่สิบแล้วก็ถ่านสิบห้านะครับ พลาสติกยี่สิบนะครับนะ แล้วก็ถ่านสิบห้า สิบห้าพอดีเลย แล้วก็หลอดไฟห้านะ โอเค ครับเลยครับผมนะ เรียบร้อยนะครับ นะ เก็บหลอดไฟก่อนนะ ตั้งไหนๆเนี่ย ตั้งเฉพาะพื้นเหล็กนะครับผมอ่าตั้งได้เฉพาะพื้นเหล็ก มีพื้นเหล็กอยู่พอดีเลย <laughs> โอเคนะ ตั้งไว้นี่แหละ เดี๋ยวทุบกำแพงออก โอ้โห จะค่ำแล้ว มีพื้นเหล็กพอดีเลย อ่า เดี๋ยวคราฟได้อยู่นะ เดี๋ยวค่อยคราฟทีหลังนะพื้นเหล็ก อ่า อ่า เดี๋ยวทุบกำแพงทิ้งนะ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะ <laughs> มีพื้นเหล็กอยู่ตรงนั้นอยู่พอดีเลยอันนึงนะครับนะ เดี๋ยวค่อยมาจัดทีอีกทีนึงนะ เดี๋ยวมาดูก่อนดิ ปึ๊บ อ่า ส่วนผสมไฮดรอลิกนะครับ อ๋อ เอาต้นอ่อนมาทำเป็นเครื่องเทศนี่เองนะครับผมนะ ต้นอ่อนผมได้มาเยอะเหมือนกันนะ อ่ะแต่ว่าไปรอบเมื่อกี้ไม่ได้ต้นอ่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมมีต้นอ่อนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูแป๊บนึงดูแป๊บนึง อ่าดูแป๊บนึงอ่านี่ต้นอ่อนที่หามาได้นะครับผม อ๋อต้นอ่อนนี่เองเอาไปทำเป็นเครื่องเทศนะเครื่องเทศใช้เยอะนะครับในการไอ้นี่นะท่านผู้ชมนะ ในการทำอาหารใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับนะ โอเคเดี๋ยวทำเครื่องเทศไว้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะสำหรับ อ่าซีซั่นใหม่นะครับเออไม่ใช่ซีซั่นใหม่สำหรับหนองน้ำเมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะครับนะใน ของขวัญประจำซีซั่นนะของรางวัลประจำซีซั่นมีบลูพินด้วยนะครับนะตั้ง คุณจะได้รับ blueprint นะครับหกฉบับเลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจริงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่ฉบับเดียวนะก็คือฉบับเดียวนะครับแต่เป็น แต่เป็นสีขาวหกฉบับสีม่วงหนึ่งฉบับและสีฟ้าสองฉบับนะครับก็คือได้มาอันเดียวนั่นแหละนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับแมปหนองน้ำนะครับเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเริ่มซีซั่นใหม่นะครับนะก็ต้อง ขอโทษที่หายไปสักสองสามวัน <laughs> หายไปตั้งสองสามวันนะครับไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลยนะไม่ได้ลงในเพจด้วยนะครับนะโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราจะไปลุยซีซั่นกันต่อนะครับก็รอบนี้ก็มาลุยป่าหนองน้ำให้ดูนะครับนะเป็นการอุ่นเครื่องก่อนเข้าซีซั่นใหม่เนาะก็มืดพอดีนะครับแล้วก็ต้องขอบขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานะครับจะ หนึ่งพัน ผู้ติดตามแล้วขอบคุณมากจริงๆนะครับนะโอเควันนี้ก็ขอทิ้งไว้แค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเจอกันครับนะสวัสดีครับผม
Bounds.